พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ E.T.E Chronicle RE เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว action จัดทีมสาวๆโคตรโมเอะบังคับหุ่นยนต์เข้าต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นบนบก
まだ終わりじゃないよ。
บนฟ้าและบนผิวน้ำครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเกมจะมาในแนว Command Battle ครับ คือเราจะเลือก Command เป็นหลักให้ใช้ skill นู่นนั่นนี่ แต่ตอนนี้คือเขาเปลี่ยนให้กลายเป็นแนว Action Hack and Slash เลยครับผม ส่วนตัวละครของเกมนี้ค่อนข้างดูดีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น 2D หรือว่า 3D ส่วน costume ก็ไม่ต้องพูดถึงเกมนี้งานดีอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราเริ่มรีวิวเลยกันแล้วกันนะครับ ไปดูการต่อสู้ก่อนครับ จะอยู่บริเวณนี้ครับ ปุ่มสีฟ้าฟ้า ก่อนจะลงไปต่อสู้นะครับ เขาจะมีบอกเลยนะว่าแต่ละด่านเนี่ยต้องสู้ที่ไหนครับ เช่นอันนี้คือเหนือน้ำนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นพื้นดินนะครับ และถ้าเกิดว่าเป็นรูปเครื่องบินแล้วก็แสดงว่าเป็นการต่อสู้บนอากาศนั่นเองครับ เมื่อเราเลือก dungeon ได้แล้ว เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าสาวๆของเราเนี่ยสามารถที่จะลงไปในสนามนั้นได้หรือไม่ ถ้าเกิดมีตัวละครที่เขาไม่ถนัดในการต่อสู้ตรงนั้นนะครับเขาจะแจ้งเตือนแบบนี้เลย
敵は考えもしないんだろうな。
ก็คือจะมีคำสั่ง transform ขึ้นมา
肉毛がまた
เราสามารถแตะเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ
戦場に戻ってくるなんて。
เพื่อที่จะทำการติดตั้ง
今度は
item เพื่อที่จะทำให้น้องเขาสามารถต่อสู้ได้นั่นเองครับ
私のターンだっての。
แต่ถ้าเกิดเราไม่อัปเกรดเนี่ยก็ยังสามารถลงไปต่อสู้ได้นะ แต่แค่จะไม่เก่งเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นตัวไหนที่เราเล่นแน่ๆเนี่ยเราก็มาทำการ transform เอาไว้นะครับและแต่ละตัวละครเขาจะมีหน้าที่ของเขาด้วยครับ เช่นตัวนี้คือเป็นสายแทงใช่ไหมอันนี้ก็คือจะเป็น DPS นักเวทอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นสายสนับสนุน และอันนี้คือจะเป็นสาย DPS จู่โจมอย่างรุนแรงนะครับ และมันมีสีด้วยใช่ไหมสีเนี่ยเดี๋ยวต้องเข้าไปต่อสู้ เดี๋ยวจะรู้ว่าเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวเรามาดูการต่อสู้สักด่าน 2 ด่านกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอธิบายวิธีการเล่นก่อนกันละกันครับ คือเกมนี้ auto มันก็มีแหละนะครับ ไม่ต้องบังคับเองก็ได้แค่กดตรงเนี้ยนะ
まだ終わりじゃないよ。
แต่ต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับผม แล้วก็ด้านซ้ายนี่เป็นศัตรู เราเลือกได้ครับว่าเราจะโจมตีตัวไหนก่อน ส่วนด้านขวาเป็นพวกเรา เราก็เลือกได้ด้วยเช่นเดียวกันว่าเราจะโจมตีตัวไหนก่อนนะครับ ทีนี้เรื่องของสีที่ผมติดไว้อะ
まだ終わりじゃないよ。
คือเวลาที่เราสู้กับศัตรูอยู่สังเกตดีๆว่าตัวนั้นอ่ะมันมีสีอะไรออร่ามันเป็นสีอะไร เราจำเป็นจะต้องใช้ skill cluster สีเดียวกันในการทำลายนั่นเองนะครับแต่ว่าไอ้พวกนี้เป็นกีกีก็อาจจะไม่ได้มีเรื่องของการทำลายเกราะหรืออะไรแบบนั้นนะครับ
強いやつはどこだ？皆さん、攻撃を続けてください。
ส่วนอันนี้ก็คือเป็น cutscene ตอนที่ใช้ skill ultimate นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าดุดันเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
やっと終わりましたね。
เดี๋ยวยกตัวอย่างอีกสักด่านหนึ่งกันแล้วกันครับ รอบนี้มาสู้กันบนผิวน้ำนะครับ แล้วรู้สึกว่าจะมีตัวเก่งๆอยู่ด้วยนะ อันนี้ไงที่ผมบอกออร่าเป็นสีเขียวนะครับ เราดูที่ท้ายของชื่อศัตรูก็ได้
まだ終わりじゃないよ。
มันมีบอกอยู่ว่าตัวนี้สีเขียว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาตัวละครที่เป็นธาตุสีเขียวนะครับโจมตีคลัสเตอร์เข้าไปเพื่อที่จะทำให้เกราะของมันเนี่ยแตกอย่างรวดเร็ว
制限解除。
ซึ่งเกราะของศัตรูก็คือหลอดสีฟ้านั่นเองครับ สีแดงก็คือเป็นหลอดเลือดนะ ถ้าเมื่อกี้ท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับเราโจมตีถูกสีอ่ะศัตรูจะติด
まだ終わりじゃないよ。
stun ไปพักหนึ่งเลยนะครับรวมไปถึงเวลาที่เกราะหมดเช่นเดียวกันครับศัตรูก็จะติด stun ไปช่วงหนึ่งนะครับโดยรวมผมคิดว่าเกมนี้ก็ถึงแม้จะเป็นแนว
地獄への準備はOK？
action ไปแล้ว แต่มันมี auto มาให้อะครับทำให้การเล่นเกมนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ
まだ終わりじゃないよ。
แค่ท่านผู้ชมอัปเกรดตัวละครมาดีๆ แล้วก็จัดทีมให้มันเหมาะสม ก็จะสามารถผ่านด่านไปได้แบบง่ายเลยครับผม
やっと終わりましたね。
ส่วนด่านไหนที่ท่านผู้ชมเคยผ่านไปแล้วนะครับมันจะมีปุ่มสีฟ้าเด้งขึ้นมาก่อนจะลง dungeon อ่ะอันนี้คือการ skip ข้ามนั่นเองครับกดปุ๊บเสร็จปั๊บไม่ต้องดูแอนิเมชันการต่อสู้ ส่วนกิจกรรมอื่นๆก็มีนะครับให้ท่านผู้ชมดูด้านบนตรงนี้อันนี้มันจะเป็นกิจกรรมที่มาตามช่วงเวลามีบอกด้วยว่าเมื่อไหร่จะหมดอันนี้คือวันนะ13วันนะครับเดี๋ยวเล่นอันนี้ให้ดูก่อนก็ได้นะครับกดอันนี้ก่อนเนาะอันนี้คือเข้าไปเล่นกิจกรรมนี้ กิจกรรมนี้อารมณ์ประมาณเล่นเกมแนวยานยิงเลยครับมีทั้งแบบมุมมองจากด้านบนลงล่างแล้วก็ด้านข้างด้วยนะครับเล่นไปเล่นมานึกถึงเกม iHander เหมือนกันเนาะเกมยานยิงโคตรเทพในเครื่องเพลย์ ทีนี้พอเราเล่นจบแล้วจะได้รับแต้มมาก็เอาแต้มเนี่ยไปแลกของในร้านค้าได้นั่นเองครับมีทั้งตั๋วกาชาปองของอัปเกรดเพชรอะไรพวกเนี้ยครับอีกกิจกรรมหนึ่งข้างๆกันอันนี้เหลือเวลา18วันนะครับอันนี้จะมี dungeon ให้เราลงนะครับก็คือดูดีๆปุ่มมันเกือบมองไม่เห็นตอนแรกผมก็งงเข้ามาแล้วทำไมไม่ค่อยมีอะไรอ๋อที่ไหนได้ปุ่มมันเล็กครับอันนี้คือเข้าไปเล่นกิจกรรมอันนี้คือไปเปิดกาชาปองนะครับแล้วก็อันสุดท้ายอันนี้คือแลกของรางวัลที่เราได้รับจากกิจกรรมนี้นั่นเองครับส่วนคอนเทนต์อื่นๆจะอยู่ที่คำสั่ง challenge นะครับแต่ว่าอันนี้น่าเสียดายมันต้องผ่านด่านไปไกลแล้วก็เลเวลต้องสูงหน่อยครับที่ผมเปิดอันแรกก็คือเป็นลักษณะของการไต่หอคอยนั่นแหละครับนี่แค่ชั้น2นะใช้พลังล่อไป 6,000 กว่าแล้วครับก็ถือว่าค่อนข้างตึงอยู่ ส่วนต่อมาอันนี้ก็จะเป็น dungeon ฟาร์มหาพวก rune นั่นเองครับเดี๋ยว rune จะเอาไปติดตั้งให้กับอาวุธของตัวละครหลักเราอีกที และตอนที่เข้ามาครั้งแรกเขาจะให้เราเลือกด้วยนะว่าเราอยากจะได้ rune อะไรแล้วผมดันเลือกมั่วๆมาเรียบร้อยแล้วด้วยและก็ให้เลือกด้วยนะครับว่าเราจะไปต่อสู้ที่ไหนครับ กิจกรรมต่อมาจะเปิดที่เลเวล 16 นะครับจะเป็นการต่อสู้กับบอสนั่นเองครับซึ่งบอสจะค่อนข้างเก่งเลยนะครับผมและตัวใหญ่เทอะทะมากดูดิเป็นไงมองแทบไม่เห็นตัวเราเองเลยล่ะเอาล่ะคราวนี้เราไปเปิดกาชาปองกันบ้างดีกว่าตรงนี้เลยครับคำสั่ง supply ผมจะบอกว่าตอนแรกที่เกมนี้เขาให้เราเปิดกาชาปอง10ใบครับมันสามารถ reroll ได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็จะการันตีสีทองด้วยอย่างน้อย1ใบนะครับผมแต่ว่าผมลองสุ่มดูหลายรอบแล้วมันมีแค่ประมาณ 3-4 ตัวเท่านั้นเองอ่ะก็เอาเป็นว่าชอบคนไหนก็เลือกคนนั้นกันละกันส่วนการ reroll เนี่ยให้กดปุ่มขวานะครับถ้าเกิดการยืนยันว่าจะเอาเซตนี้ก็คือปุ่มซ้ายหลังจากนั้นก็จะมีให้เราเปิดทั้งหมด4ตู้ด้วยกันนะครับก็ผมมีตั๋วแค่2ตู้ล่างเท่านั้นอ่ะงั้นก็เดี๋ยวเราเปิด2ตู้ล่างเลยกันละกันนะครับมาอันนี้ได้10ใบก็10ใบจัดไป สำหรับแอนิเมชันในการเปิดกาชาปองก็เมื่อกี้ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้คือน้องเขาจะมากดสวิตช์ตรงนี้ใช่ป่ะเราสไลด์หน้าจอไปด้านขวาถ้ามันมีสีทองก็แสดงว่ามันมีตัวละครที่ดีๆไงอย่างกรณีนี้ก็คือมีแค่สีม่วงก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ซึ่งรอบนี้ผมได้ตัวละคร rank A ครับเป็นสายแท้งด้วยนะครับผมแหม artwork ของน้องเขานี่ติด rate เหมือนกันนะเนี่ย
あなたが執行か。あまり頼りがいがありそうには見えないけど。
และนี่คือผลประกอบการของผมครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาวุธนะมีตัวละครอยู่ตัวเดียวส่วนต่อมาเป็นตู้อาวุธอันนี้ก็จะไม่หวังมากกันละกันนะครับเปิดไปเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าได้สีทองก็จะขอบคุณมาก skip เลยแล้วกันนะมับ เฮ้ยสีม่วงมาแล้ว1 2อยากได้สีทองอ่ะโอ้โหมา3เลยครับ มีอีกไหม4 อันเลยครับ5 อันเลย เอ้ยตัวอาวุธใช้ได้นะ rank A5 เลยแต่อยากได้ S สักอันหนึ่งอะ ทีนี้เพชรผมเหลือครับผมเลยว่าเดี๋ยวจะมาเปิดตู้นี้ครับผมคือเขามีตั๋วมาให้นิดนึงอ่ะมันไม่ได้เยอะมากหรอกงั้นเดี๋ยวผมก็แลกเพชรไปด้วยเลยละกันอันนี้เพชรก็คือ1ใบต่อ100เพชรนะครับเพราะว่าผมมีตั๋วอยู่แล้ว4ใบไงเขาก็เลยให้ซื้ออีกแค่6รอบนี้ดูซิโอ้มี A มาแล้ว1เป็นตัวซ้ำอันนี้ปืนยังไม่มีครับ ถ้าไม่มีก็จะมีการเด้งขึ้นมาให้เราเห็นเนาะเฮ้ยโอ้โหนี่ตัวใหม่ครับผม มีการเปิดตัวแบบนี้ครับสวยๆงามๆกันไปครับน้องเป็นเครื่องบินเนาะ มีใครอีกมีใครอีกไหม อีกคนนึงแต่ว่ามีอยู่แล้วครับคนนี้ทรงดีใช้ได้ครับขอบอก ผมเปิดได้อีก2รอบนะครับเพราะว่ามี 2,400 เพชรงั้นก็จัดเลยกันละกันมา รอบนี้ยังไง แรง A มาแล้ว1อันนี้ปืนกระบอกใหม่โอเค ปืนกระบอกใหม่อีกแล้ว โอ้โหได้คนนึงแต่ว่าซ้ำที่ผมบอกทรงดีพอบอกทรงดีปุ๊บมารัวๆเลย และรอบสุดท้ายของผมนะครับดูสิว่าจะได้กับเขาบ้างไหมครับแต่เกมนี้มีการันตีนะเปิดประมาณ 70-80 ใบอ่ะมันก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยเอาให้ดูแล้วกันเฮ้ยแรง S ใครอ่ะ
バルト工業のルーラよ。
โอ้นี่คือ1ใน 3-4 คนที่เราสามารถ
背後から私に近づかないで。
reroll หาได้ตั้งแต่ตอนต้นเลย
危険よ。
แล้วก็ได้ปืนมาใหม่อีก1กระบอก
雪原から持ち込んだハンティングウェアよ。
มีตัวละครใหม่มาอีก 1 คนเอ้ยถือว่ารอบนี้ไม่เค็มนะใช้ได้อยู่
今回の狩りの対象は。
ส่วนการันตีเราดูตรงไหนใช่ไหมดูด้านล่างตรงนี้นะครับอันนี้คืออีก67 ครั้งเนี่ยได้แรง S แน่นอนแต่เมื่อกี้ตัวเลขเนี่ยมันเหลือประมาณ50ผมก็ได้แล้วนะก็เรียกได้ว่าดวงค่อนข้างดีแล้วก็ถ้าเกิดจะแลกของนะครับจากการเปิดกระชับปองดูด้านขวาบนตรงนี้เห็นตัวไหมให้ท่านผู้ชมดูด้านซ้ายเมนูที่5นะครับมันสามารถแลกตั๋วได้ด้วยเห็นไหมครับแล้วก็ด้านบนก็จะมีอีกนะครับก็ลองดูแล้วกันมีตั๋วเท่าไหร่ก็ลองแลกๆดูแต่ว่ามันไม่ได้มีให้แลกคนที่อยู่หน้าตู้นะหรือผมหาไม่เจอก็ไม่รู้อ่ะ ได้ตัวละครมาแล้วก็ไปอัปเกรดกันที่คำสั่งฮังก้าด้านขวามือเดี๋ยวผมอัปเกรดตัวละคร rank S ที่เพิ่งได้มาใหม่เลยกันละกันครับน้องเป็นสีฟ้าเนาะสีฟ้าตี้ผมไม่มีด้วยงั้นก็จัดเข้ามาเลยกันละกันนะครับกดตัวนี้ต่อเนาะเข้ามาแล้วก็จะเจอเรื่องของการอัปเกรดเลเวลก่อนเลยกดตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เอาไอเทมยัดเข้าไปได้เลยโดยการกดปุ่มนี้นะแล้วกดปุ่มนี้แค่นี้แหละพอน้องเข้าเลเวลตันแล้วเราก็ต้องไปหาของมาปลด limiter ถ้าไม่มีนะครับสามารถคลิกที่ไอเทมได้เลยมันจะมีบอกว่า drop ที่ด่านไหนก็กดไปได้เลยแต่ถ้าเกิดว่ามันล็อกไว้ก็แสดงว่าเรายังไม่ได้ผ่านด่านนั้นเท่านั้นเองทีนี้พอเราหาของครบแล้วเนี่ยก็จะมีการปลดเพดานเลเวลนั่นเองครับก็จะค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะอีกส่วนหนึ่งที่อัปเกรดได้มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับถ้าอัปเกรดไม่ได้แสดงว่ายังเล่นไม่ถึงเท่านั้นเองอันเนี้ยเขาให้เราอัพ status ครับซึ่งเกมเนี้ยมันดีอยู่2อย่างอย่างแรกเลยคือเขาแนะนำว่าตัวเนี้ยควรอัพอะไรนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนนี้นะลองเปลี่ยนคนอื่นดูกันแล้วกันเช่นน้องคนนี้ เขาจะแนะนำให้อัพอันนี้เห็นไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอัพไปเรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะเปลี่ยนใจขึ้นมาเอาเฮ้ยไม่อยากได้อันนี้แหละอยากจะเปลี่ยนเป็นอันอื่นอะไรเงี้ยสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับและก็ไม่เสียทรัพยากรด้วยครับอันนี้ค่อนข้างดีเลยส่วน status ไหนคืออะไรนะครับผมแปล Google มาให้กันละกันถ้าผิดขอโทษด้วยนะครับอันแรกเนี่ยมันจะเกี่ยวกับความแรงในการโจมตีครับส่วนอันที่2จะเกี่ยวกับพลังป้องกันส่วนอันที่3จะเกี่ยวข้องกับการหลบหลีกส่วนอันที่4จะเกี่ยวข้องกับการ critical แล้วก็ความแม่นยำอันที่5จะเกี่ยวข้องกับความแรงของการ critical นะครับและก็จะมีพวกโจมตีแล้วติดสถานะผิดปกติง่ายขึ้นและอันสุดท้ายครับจะป้องกันอาการผิดปกติมากขึ้นและก็จะเพิ่มผลของ skill heal ต่างๆด้วย โอเคทีนี้ดูด้านขวาต่อนะครับมันยังมีอีกหลายแท็บนะครับถ้าเป็นแท็บที่2เนี่ยก็คือการติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพื่อให้น้องเขาทำงานได้หลายที่นั่นเองอย่างเช่นน้องคนนี้นี่ก็คือภาคพื้นดินอย่างเดียวและยังบินไม่ได้ด้วยและก็ยังไม่สามารถทำงานบนผิวน้ำได้ถ้าเกิดว่าต้องการจะอัปเกรดทำตรงนี้ก็ได้หรือก่อนต่อสู้ก็ได้และถ้าเกิดเราไม่มีของเหมือนเดิมครับคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับในคลิกเข้าไปได้เลยแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ครับสีน้ำดำเขาก็จะบอกว่าให้เราไปซื้อมานะครับซึ่งมันไม่มีสีทองใช่ไหมไม่ต้องตกใจครับเพราะว่าเราสามารถเอาสีม่วงหลายๆอันเนี่ยหลอมให้มันกลายเป็นสีทองได้ ให้ท่านผู้ชมย้อนกลับมาหน้าจอการติดตั้งอุปกรณ์เสริมก่อนแล้วก็คลิกที่ item ครับแล้วกดปุ่มสีฟ้านะถ้าเกิดว่าเรามีของครบก็สามารถที่จะเลื่อนขั้นได้โดยอัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ที่10:1นะครับส่วนเมนูที่3ด้านขวาคืออาวุธนั่นเองครับท่านผู้ชมจะต้องใส่ให้ถูกสายด้วยนะมันจะมีเรืองแสงบอกเลยว่าตัวนี้เป็นสายอะไรแล้วก็เลือกให้เหมาะสมและอาวุธพวกนี้มันสามารถตีบวกได้ด้วยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมคลิกที่ item อ่ะดูด้านล่างเห็นไหมเป็นปุ่มกลางนะครับ และอาวุธพวกนี้อัปเกรดได้ด้วยนะครับก็คลิกเข้าไปที่อาวุธเลยแล้วดูด้านล่างเมนูตรงกลางนะครับผมแล้วเราก็เลือก item ได้เลยกดตัวนี้ก็ได้นะมันก็จะจับยัดพวกอุปกรณ์เสริมนะครับใส่เข้ามาให้เราได้หมดเลยแล้วกดตกลงแค่นั้นแหละหรือเราจะไปใช้พวก item ที่เราคิดว่าเราไม่ใช้แล้วก็ได้ครับผม ส่วนต่อมาจะเป็นการเอาชิปไปฝังในอาวุธนะครับอารมณ์ประมาณระบบ rune นะครับผมมันจะมี3ตำแหน่งให้ใส่นะครับใส่ข้ามตำแหน่งข้ามเลขกันไม่ได้แล้วมันก็จะมีเซตของมันด้วยพูดง่ายๆคือให้ใส่ที่มันมีหน้าตาเหมือนๆกันนะครับก็จะได้รับความสามารถเพิ่มเติมนั่นเองครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากอัปเกรดก็กดปุ่มสีฟ้าได้เลยมันก็จะใช้ item วัตถุดิบหน้าตาประมาณนี้หรือ item อันอื่นก็ได้ครับส่วนต่อมาเมนูที่4อันนี้ก็คือการเลื่อนระดับนั่นเองนะครับคือเกมนี้เนี่ยเขาจะแจกตั๋วของน้องคนนี้มาเยอะมากเลยตอนแรกเขาก็ไม่ใช่ rank S หรอกถ้าจะไม่ผิดก็ rank A นี่แหละแต่ว่าเขาแจกตั๋วมาเยอะมากจนตอนนี้กลายเป็น rank SSS แล้วแต่ว่ากรอบของน้องเนี่ยก็ยังคงเป็นสีม่วงอยู่ดีมันจะไม่ได้เลื่อนขึ้นมาเป็นสีทองนะครับ ส่วนเมนูต่อมาอันนี้จะเป็นการเลื่อนระดับให้ตัวละครนั่นเองครับจะมีการเพิ่ม status พื้นฐานให้เป็นจำนวนมากถ้าอวยตัวไหนก็อัปเกรดไปได้เลยส่วน costume ของเกมนี้ก็มีนะให้ท่านผู้ชมย้อนกลับมาที่หน้าจอเลือกตัวละครก่อนนะครับแล้วดูด้านบนเห็นไหมตัวไหนที่มี costume ก็สามารถไปซื้อไปจับจ่ายใช้สอยได้เลยและพอเรามีชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าต้องการเปลี่ยนนะครับเราก็คลิกเข้าไปด้านในก่อนแล้วดูด้านบนตรงเนี้ย มันจะสามารถให้เราเลือกเปลี่ยน costume ที่ท่านผู้ชมมีได้แล้วนะครับ ส่วนอัปเกรดอีกอันนึงเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนตรงนี้ครับเวลาที่ท่านผู้ชมมีตัวละครใหม่ๆมาให้เรามาเช็คที่ด้านซ้ายนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปที่ตัวละครหรือข้อมูลอื่นๆก็ได้นะมันจะหลักการเดียวกันก็คือให้ท่านผู้ชมกดด้านขวาบนตรงเนี้ยมันจะเป็นการรับ item ทั้งหมดเลยนะครับทุกตัวเลยมันไม่รู้มีกี่ตัวไม่รู้แหละมันจะรับให้หมดเลยแล้วถ้าเกิดว่าเลเวลของเราถึงเราก็สามารถกดตัวบวกเพื่อที่จะมารับ status โบนัสเพิ่มเติมได้พูดง่ายๆเกมเนี้ยยิ่งมีตัวละครเยอะก็ยิ่งได้เปรียบครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำได้ก็คือการจีบสาวนั่นเองครับแต่ผมหาเมนูเข้าไม่เจอไปเจอ quest ประจำวันนะครับมันจะมีอยู่ quest หนึ่งที่เขาให้ทำนะครับก็กดปุ่มสีฟ้าไปเลยก็ได้เดี๋ยวเขาก็จะพาไปเองครับถ้าเกิดท่านผู้ชมมีของขวัญก็ให้น้องๆเขาไปได้เลยครับถ้าเกิดหัวใจมากขึ้นก็จะปลดล็อกพวกเนื้อเรื่องต่างๆของสาวๆอ่ะสามารถเข้าไปฟังเสียงได้เข้าไปดูเนื้อเรื่องนู่นนั่นนี่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีอันนึงที่อยู่ด้านขวาล่างที่เป็นรูปหัวใจอันนี้ก็คือพาสาวๆไปออกเดทนั่นเองครับโดยวันหนึ่งจะพาไปได้3ครั้งจะคนเดิมก็ได้นะเดี๋ยวผมไปไหนดีวะเนี่ยอันนี้แล้วกันอะ พอเราไปเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะมีให้เราตอบคำถามด้วยนะครับถ้าเกิดตอบถูกหัวใจก็ขึ้นเยอะถ้าตอบไม่ถูกหัวใจก็ขึ้นน้อยเท่านั้นเองครับผม ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้มันจะมีอยู่2ส่วนนะครับก็คือน้องคนเนี้ยที่เราสามารถเดินไปเดินมาในหน้าล็อบบี้ได้คนเนี้ยมันเปลี่ยนคนได้นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดบริเวณด้านซ้ายล่างตรงเนี้ยมันจะเป็นรูปลูกศรกับคนอยู่ตรงกลางนั่นแหละแล้วเราก็เลือกได้เลยว่าจะเอาคนไหนใส่เข้ามานั่นเองครับเดี๋ยวเอาคนนี้ดีกว่าเพราะว่าโอ้โหทรงโคตรดีเลยคนนี้เป็นไง อย่างที่ผมบอกคนนี้ทรงดีมากๆครับผมเป็นไงโอ้โหแล้วดูระบบฟิสิกส์ของเกมนี้ สวยงามครับผมสวยงามสุดๆ ส่วน option อื่นๆจะอยู่ด้านซ้ายบนนะครับที่เป็นรูปตัวละครของเรานั่นเองครับเปลี่ยนตัวละครได้เปลี่ยนคนที่เราชอบได้นะครับแล้วก็ด้านซ้ายอันนี้เปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนขอโทษปิดเสียงเปิดเสียงปรับเสียงได้นะครับแล้วก็ที่มีคำว่า HD อันนี้คือปรับกราฟิกนั่นเองครับถ้าเกิดกดเบอร์4เนี่ยมันก็จะปรับสูงให้เราหมดเลยทุกอย่างนะครับผมเนี่ยมันเปิดหมดเลยแต่ว่าผมเล่นใน Emulator อะถ้าเกิดว่าเราไปเปิดลบรอยหยักอะครับเวลาเข้าบางเมนูภาพมันจะมั่วเลยอะไม่รู้ทำไงเหมือนกันก็เลยปิดกราฟิกมันก็เลยออกมาเป็นประมาณอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดลบรอยหยักอะภาพมันจะละมุนขึ้นกว่านี้งั้นเอาเป็นว่ารีวิวฉบับเบื้องต้นไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับไว้เจอกันได้ใหม่กับเกมถัดไปครับ